พระพุทธเจ้าในอนาคตผู้ถูกมองแต่ในแง่ร้าย เทพพระราหู นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่เกิดสุริยคราสเต็มดวงในประเทศไทย ปรากฏการณ์ครั้งนั้นกระตุ้นกระแสโหราศาสตร์และไสยศาสตร์ในการบูชาพระราหูขึ้นมา ทำให้เมื่อเกิดปรากฏการณ์สุริยคราสหรือจันทรคราส หลายวัดหลายสถานที่สำคัญ ก็มักจะจัดพิธีบูชาพระราหูขึ้นมา ส่งผลให้เกิดความเชื่อและความนิยมจากผู้คนที่เข้ามาร่วมพิธีมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวของเทพพระราหู หนึ่งในเทพอสูรที่ผู้คนนับถือกันทุกวันนี้ มีคติสืบเนื่องยาวนานมานับร้อยนับพันปี มีคนจำนวนไม่น้อยที่ได้พยายามศึกษาค้นคว้าประวัติของพระราหู หลายความคิดเห็นเชื่อกันว่าเป็นพระโพธิสัตว์ และยังมีความเชื่อที่ว่ากันว่าเป็นเทพอสูร อันความแตกต่างแต่ละความเชื่อนั้นเกิดจากตำนานเกี่ยวกับพระราหูที่เป็นเพียงเรื่องเล่าสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งอดีตกาล ดังนั้นเนื้อเรื่องจึงมีความหลากหลายและแตกต่างกันออกไป กล่าวถึงตำนานพระอิศวรสร้างพระราหูในทางคติพราหมณ์ แสดงถึงการกำเนิดเทพยดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ไว้ว่า พระอิศวรเป็นผู้สร้างเทพยดานพเคราะห์ทั้งเก้าพระองค์ขึ้นมาเอง ดังนั้นทั้งเก้าพระองค์จึงมีฤทธิ์และมีศักดานุภาพมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือเทพพระราหูจอมอสุรินทร์ ซึ่งเป็นเทพอสูร มีฤทธิ์เดชร้ายกาจ อานุภาพเป็นที่ยำเกรงของทวยเทพเทวาทั้งหลาย การกำเนิดของพระราหูนั้น พระอิศวรได้นำหัวผีขโมดจำนวน สิบสอง หัว มาป่นให้เป็นเถ้าธุลี จากนั้นห่อด้วยผ้าสีดำ เสกเป่าและพรมด้วยน้ำอมฤต บังเกิดขึ้นเป็นอสูรเทพ ซึ่งมีรูปร่างใหญ่โต ครึ่งบนเป็นเทพอสูร ครึ่งล่างเป็นงู ทรงเดชานุภาพครอบงำได้ทั้งสามโลก จึงเป็นที่เกรงกลัวต่อพระสุริยเทพ พระจันทรเทพ นับเป็นเทพนพเคราะห์อันดับที่แปด มีกำลังนพเคราะห์เป็น สิบสอง ยกให้เป็นเทพแห่งวันพุธกลางคืน นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงความพิสดารอย่างยิ่งในอิทธิฤทธิ์ของอสูรเทพราหูไว้ว่า เมื่อแรกกำเนิดนั้นมีร่างกายครึ่งบนเป็นยักษ์ ครึ่งล่างเป็นพญานาค ร่างกายสีทองอมดำสำริด ทรงครุฑเป็นพาหนะ บ้างว่าทรงเมฆหมอก บ้างว่าทรงยักษ์ อันแสดงให้เห็นว่าพระราหูเป็นเทพผู้ควบคุมธาตุน้ำและธาตุลม ในทางโหราศาสตร์ถือว่าพระราหูมีพระเสาร์เป็นเพื่อนสนิท เรื่องเล่าในกาลต่อมาคือ พระราหูได้แอบขโมยน้ำอมฤตมากิน เพื่อประสงค์ให้ตนเองเป็นอมตะ มีอำนาจเหนือเทพพยดาทั้งหลาย แต่พระอาทิตย์และพระจันทร์ได้แอบรู้เห็นการกระทำของพระราหูเข้า จึงไปทูลต่อพระนารายณ์ให้ทรงทราบ ดังนั้นทรงมองว่าพระราหูอาจจะเป็นภัยต่อโลกทั้งสาม ทำให้ทรงโกรธกริ้วและขว้างจักรเข้าตัดกลางร่างกายของพระราหู แต่ดีที่ว่าพระราหูนั้นได้ดื่มกินน้ำอมฤตเข้าไปแล้วจึงไม่สิ้นใจ และถึงแม้จะมีครึ่งกาย พระราหูก็ยังมีอำนาจเหาะเหินเดินอากาศท่องเที่ยวไปยังที่ต่างๆได้ดังใจนึก ส่วนอีกครึ่งหนึ่งซึ่งเป็นท่อนล่างมีลักษณะเป็นงู ได้กลายเป็นเทพพยดาขึ้นใหม่อีกพระองค์หนึ่งนามว่าพระเกศ โดยทรงมีฤทธิเดชไม่แพ้กัน ในทางโหราศาสตร์ พระเกศนี้เป็นเทพคุ้มครองดวงชะตา ใครมีพระเกศกุมลัคนาอยู่ คนนั้นมักจะปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง เรื่องราวต่อมาในส่วนที่พระราหูซึ่งแค้นใจพระอาทิตย์และพระจันทร์แอบนำความที่ตนดื่มกินน้ำอมฤตไปทูลฟ้องพระนารายณ์ เมื่อสบโอกาสเหมาะเมื่อใด พระราหูจะเข้าไปจับพระอาทิตย์และพระจันทร์มากลืนกินทุกครั้งไป แต่ถ้าได้ยินเสียงตีเกาะเคาะไม้ก็จะคายพระอาทิตย์และพระจันทร์ออกมา การที่พระราหูกลืนพระอาทิตย์เรียกว่าสุริยคราส ขณะที่พระราหูกลืนกินพระจันทร์จะเรียกว่าจันทรคราส พระราหูในตำนานทางพระพุทธศาสนา อ้างอิงถึงวรรณคดีได้เล่าเรื่องพระราหู พระอาทิตย์และพระจันทร์ อันเกี่ยวกับบุพกรรมที่ทั้งสามได้เคยร่วมสร้างกันมา จนเป็นเหตุให้เกิดเรื่องราวมาจนทุกวันนี้ว่า ครั้งหนึ่ง พระอาทิตย์ พระจันทร์และพระราหูเกิดเป็นพี่น้องกัน มีพระอาทิตย์เป็นพี่คนโต พระจันทร์เป็นคนรอง พระราหูเป็นน้องคนเล็กพระอาทิตย์และพระจันทร์มีนิสัยดี ชอบทำบุญใส่บาตร เลือกเอาของดีถวายพระภิกษุสงฆ์เสมอ แต่พระราหูนั้นนิสัยเกเร เป็นนักเลง เจ้าโทสะ จิตใจไม่อ่อนโยนเหมือนพี่ทั้งสอง ครั้งหนึ่ง พระอาทิตย์ชวนน้องทั้งสองใส่บาตร พระอาทิตย์เลือกใช้ภาชนะทอง พระจันทร์เลือกใช้ภาชนะเงิน ส่วนพระราหูตักบาตรด้วยภาชนะที่ทำมาจากกะลามะพร้าว พระอาทิตย์ตั้งจิตอธิษฐานให้ตนเองเกิดเป็นสุริยเทพ ผู้มีรัศมี วรรณะเปล่งปลั่งดุจทองคำ เพื่อส่องสว่างแก่มนุษย์ยามกลางวัน พระจันทร์ตั้งจิตขอให้ไปเกิดเป็นจันทาเทพ ผู้มีรัศมี วรรณะสุกปลั่งขาวสว่างดุจเงิน ให้ความสว่างแก่มนุษย์ยามค่ำคืน ส่วนพระราหูนั้นต้องการมีเดชอำนาจเหนือพระอาทิตย์และพระจันทร์ จึงอธิษฐานขอให้มีร่างกายใหญ่โต มีวรรณะเป็นสีนิล เพื่อบดบังรัศมีของพี่ชายทั้งสอง ด้วยอำนาจจิตดังกล่าว จึงได้เกิดมาเป็นเทพอสูรนามว่าพระราหู มีร่างกายดำทะมึนอันทรงอำนาจ สามารถดับความสว่างของพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้ เมื่อใดที่พระราหูเจอพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ เป็นต้องเข้าไปอมไว้ในปาก เอามาหนีบไว้ที่รักแร้ หรือซ่อนไว้ใต้คางบ้าง เป็นเช่นนี้ตลอดมา นอกจากนี้ในพระไตรปิฎกยังได้กล่าวถึงพระราหูไว้ว่า ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่นั้น พระราหูได้เคยเข้าจับพระอาทิตย์บังเกิดเป็นสุริยคราส ครั้งนั้นเทพยดาทั้งหลายต่างทูลขอให้พระพุทธองค์เข้าช่วยเพื่อให้เป็นที่พึ่ง พระพุทธองค์จึงทรงกล่าวพระพุทธคาถาให้แก่พระราหู เมื่อพระราหูได้ฟังแล้วบังเกิดขนพองสยองเกล้า เพราะว่าศีรษะของตนเหมือนดังจะระเบิดออกมาเป็นเจ็ดเสี่ยงทำให้พระราหูต้องคายพระอาทิตย์ออกและรีบกลับเข้าเมืองอสูรไปในทันใด อีกทั้งยังไปเล่าให้เพื่อนอสูรของตนฟังว่า พระพุทธเจ้านี้มีฤทธิ์มากนัก ไม่อาจต้านทานฤทธานุภาพของพระพุทธองค์ได้ ในพระไตรปิฎกยังมีอีกหนึ่งเรื่องเล่าว่า พระราหูนั้นเคยคิดอยากไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ดำริในใจว่าตนเองนั้นร่างกายใหญ่โต ไฉนเลยจะเข้าไปกราบพระพุทธองค์ได้ณเวลานั้น พระพุทธองค์สามารถล่วงรู้ถึงความคิดของพระราหูได้ทุกประการ จึงเนรมิตร่างกายตนให้ใหญ่กว่าพระราหูหลายร้อยหลายพันเท่า และทรงอยู่ในกิริยานอนประทับปางไสยาสน์ เมื่อพระราหูมาถึงที่ประทับยังนึกในใจอยู่ว่า พระองค์คงร่างเล็กนิดเดียว ก้มลงมองหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ บัดนั้นพระราหูคิดท้อใจและกำลังจะกลับ บังเอิญได้ยินเสียงพระพุทธเจ้าตรัสทักขึ้นมา เมื่อพยายามมองหาไปตามเสียงจึงพบว่าร่างกายของพระพุทธเจ้าใหญ่โตยิ่งกว่าตนมากมายนัก ทั้งประทับนอนสีหไสยาสน์ พระราหูจึงเกิดความเกรงในพระพุทธบารมี และเชื่อมั่นในพระพุทธคุณของพระพุทธองค์ ขอเอาพระไตรสรณคมเป็นที่พึ่งตลอดไป ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ถือว่าพระพุทธรูปปางสีหไสยาสน์เป็นปางปราบอสุรินราหู ผู้ใดที่มีราหูเข้าแทรกในดวง ถ้าได้บูชาพระพุทธรูปปางนี้จะส่งผลดีขึ้นกับตนเองยิ่งนัก ในครั้งนั้น พระพุทธองค์ยังได้กล่าวถึงบุพกรรมแต่หนหลังว่า พระราหูเคยตั้งปณิธานไว้ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งการบำเพ็ญบารมีของพระราหูทุกภพชาติที่ผ่านมานั้น ก็เพื่อพระโพธิญาณนี้ และจะสำเร็จแน่นอนในอนาคตกาล พระราหูจะสำเร็จเป็นพระโพธิญาณ หรือบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ ส่งผลให้พระราหูปลาบปลื้ม และเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ อันมีความตั้งใจบำเพ็ญเพียรทางพระโพธิญาณให้มากขึ้นทั้งนี้ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า พระราหูจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านามว่าพระนารทพุทธเจ้า นับเป็นองค์ที่ถัดต่อจากพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า จากเรื่องเล่าดังกล่าวนี้จึงถือว่าพระราหูนั้นมีฐานะเป็นพระโพธิสัตว์ และเป็นหน่อเนื้อพระพุทธางกูรแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งการกราบไหว้พระโพธิสัตว์นั้นเป็นคตินิยมอยู่แล้วของมหายาน แต่ฝ่ายหินยานจะรู้เรื่องของพระโพธิสัตว์ได้น้อย กล่าวถึงพระโพธิสัตว์นั้น บางครั้งมีรูปกายสวยงาม บางครั้งอยู่ในรูปกายน่ากลัว และสามารถบังเกิดในภพภูมิใดก็ได้ อย่างพระราหู เป็นพระโพธิสัตว์ที่รูปกายน่ากลัว และเกิดขึ้นในแดนอสูร ทำหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนา ให้พรคนดีย่ำยีคนชั่ว บำเพ็ญบารมีสร้างภพสร้างชาติ เพื่อสืบพระพุทธวงศ์มิให้สูญสิ้น โปรดสรรพสัตว์ให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด อันเป็นมหาบารมีมหาปฏิทานอันยิ่งใหญ่ เทพพระราหู พระพุทธเจ้าในอนาคต ผู้ถูกมองแต่ในแง่ร้าย